คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมามโนนะบอกแล้วนะว่ามโนนะครับสำหรับบางคนที่รับไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่มันไม่ได้ว่ามันไม่มีโอกาสเนาะเพราะว่าถ้าหากเทียบจากตามสถิติของปีที่แล้วเทียบจากปีที่แล้วย้ำแล้วนะ เอสยามาโตะหลังจากนั้นพ่อมาโดนตบหลังจากนั้นแม่งตบยาวเลยแล้วหลังจากพ่อมาเนี่ยมีโรเจอร์ดำมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็โดนตบยาวเลยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยเราเลยต้องมาคุยเพราะบางคนอาจจะเอาตัวละครนั้นๆไปวิ่งอยู่ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากเรามาในที่วิ่งบางคนอาจจะเอาปู่วิ่งอยู่ซึ่งผมเข้าใจได้ผมไม่ได้ติดอะไรตรงนั้นแต่ว่าทีเนี้ยบางคนอาจจะวิ่งแล้วคุณลองนึกภาพนะคุณวิ่งไปเป็นตัวที่คุณเพิ่งได้มาเป็น meta เนาะประเด็นต่อมาคืออ้าวอะไรวะโดนตัวใหม่ตบแล้วเหรอทีนี้มันอาจจะไม่คุ้มไหมดังนั้นอีก10วันที่เหลือเนี่ยเราจะมาคุยในเรื่องนี้กันดีกว่าว่ายังไงดีนั่นเองนะครับ ในหัวข้อนี้อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าปู่โดนตบ ตัวไหนจะกลับมาเล่นได้บ้างเพราะถ้าหากมันโดนตบจริงๆนะวงเล็บนะถ้าโดนจริงๆก่อนนะยังไม่ได้บอกว่าโดนนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่รอด ย้ำก่อนนะเปอร์เซ็นต์รอดมึงยากมากก็คือให้ผมเทียบเป็นอัตรานะรอดน่าจะแค่30โอเคปะคือแค่ไอรอดเนี่ย30ไม่รอดเนี่ย70ดังนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ไปโคตรสูงเลยครับหรือมีคนบอกว่าเฮ้ยไม่ตัวมันมีชิวมีกันสถานะ 80% ผมก็จะบอกว่าตัวใหม่มันเอาไอเนี่ยภาษาตั้งต้นดังนั้นไอเนี่ยสารตั้งต้นอ่ะ โดนตบก็คือโดนตบไม่ต้องพูดเยอะก็เหมือนน้องงูอ่ะเจอหน้ารุจิอ่ะทำไงอ่ะน้องงูเจอรุจิทำไงอ่ะมอบเหมือนกันนั่นแหละเป็นประเภทเดียวกันนะครับก็เลยบอกว่ามีสิทธิ์ยังไม่ฟันธงผมไม่ใช่ GM แต่เชื่อว่าส่วนตัวไม่น่ารอดนะครับโอเคงั้นขอเข้าเรื่องเลยเนาะ ถ้าปู่โดนตบตัวละครไหนที่มันจะกลับมาเล่นได้บ้างนะครับอันนี้ขอชี้เป้าเลยนะแชง กลุ่มโรเจอร์ทั้งหมดอะ อะไรที่โดนอะแม่งกลับมาเลยยกตัวอย่างเช่นไออย่างตอนนี้กราฟอะมันมาเล่นแชงเนาะและแชงอะเราเจอน้อยมากถูกปะแล้วทีเนี้ยหลังจากแชงที่ไม่เจอตัวละครอะไรบ้างที่กลับมายามาโตะเลือดเหลือหนึ่งในธงไม่ตายอะในแนวนั้นโอเด้งขาวอะไรเงี้ยกลับมาได้หมดเลยครับแล้วถ้าปู่โดนไอแชงตัวเนี้ยกลับมาทันทีเลยกับตัวละครโรเจอร์ กลับแน่ผมบอกเลยเพราะว่าสารตั้งต้นมันไม่ใช่แล้วสารตั้งต้นมันหายไปแล้วเพราะสารตั้งต้นของโรเจอร์เอาน้องงูมากันสารตั้งต้นของแชงเอาในส่วนของปู่มากันถ้ามันหายไอตัวพวกนี้จะกลับมาและโรเจอร์ไม่ใช่แค่วิ่งหมัดด้วย มาทั้งคู่เลยครับแต่ตัวละครที่มันจะไปก็คือจาบาก็อะไรก็ตามที่มีชิวครับอุตะจาบาโดนหมดเลยอะไรอะไรก็ตามที่มีชิวอ่ะโดนเรียบบอกเลยไม่เหลือนะครับและมีส่วนของตัวละครไหนที่มันจะกลับมาอีกอันนี้คือตัวพวกนี้นะเป็นเบื้องต้นแล้วนะต่อมาผมเชื่อนะส่วนตัวนิกะ เดี๋ยวมีคนบอกมึงมาจากไหนอีกแล้วเนี่ยก็เนื่องจากว่าตัวละครเนี่ยมันน่าจะมีการตีแรง ทำไมผมบอกว่าได้เนาะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมีเคาน์เตอร์อันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองคืออมตะตรงนี้ cooldown มันไวแป๊บเดียวเองมาและส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเล่นได้ส่วนตัวนะแต่ก็ยังกึ่งๆอยู่อีกตัวหนึ่งที่ว่าเล่นได้ครับตัวนี้ คิดว่าก็น่าจะเล่นได้เหมือนกันครับแต่ก็มีโอกาสไปเหมือนกันเพราะว่าปู่กราฟอ่ะมันมีเพิ่มในส่วนของ stack ทั้งโจมตีและ def ซึ่งไคโดโร่เป็นเหมือนกันและนิกะก็เหมือนกันครับดังนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะไปพร้อมกันหมดเลยไหมก็มีด้วยเช่นเดียวกันทีเนี้ยเราเลยไม่รู้ว่าอะไรจะโดนหรือไม่โดนใช่ป่ะแต่เมื่อกี้ก็เลยชี้แจงกันว่าตัวไหนที่รอด โรเจอร์ แชงค์รอดครับดังนั้นให้เข้าใจกันนะตรงนี้เลยนะว่าถ้าหากใครมีระหว่างนี้คำแนะนำเดียวที่ให้ได้นะครับเอาตัวไหนก็ตามที่เป็น sup อะไปวิ่งรอเลย ช่วยได้แค่นั้นนะครับส่วนตัว main อะเราจะไม่พูดกันเพราะว่าเราไม่รู้เกมมันจะออก skill แบบไหนยังไงที่จะสามารถฆ่าปู่ได้และหนักขนาดไหนเราตอบไม่ได้ไอโดนอะโดนแน่แต่หนักขนาดไหนเราตอบไม่ได้ดังนั้นช่วงนี้ไปไม่ได้จากคำแนะนำเนาะเอาตัวละครที่เป็น sup ไปวิ่งซะ ไอตัวที่แบบเป็น main อย่างเดียวเลยอ่ะอย่าแต่ปู่เนี่ยก็เป็น sup ได้สีดำอะเนาะดังนั้นถ้าจะวิ่งปู่เวล100เลยได้ไหมคำตอบก็คือได้จะทำ boost 3เลยก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่า ยังไงสีดำมันก็เป็น sup ได้อยู่ดี ชัดเจนนะครับผมก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันจากส่วนตัวที่ผมมองว่าตัวละครที่น่าจะกลับมีเท่านี้ ส่วนตัวอื่นๆพูดยากมากครับอย่างถ้าสมมติเนาะสมมติก่อนถ้าตัวอย่างไคโดโดนด้วยไอ้พวกแบบ มีตัวไหนมีเพิ่มพารามิเตอร์ พอกราฟอ่ะมันเพิ่มง่ายใช่ป่ะผมเชื่อว่าน่าจะมีทางนั้นก็เป็นไปได้นะเพราะถ้าโดนเนี่ยไคโดนิกะคิดลอโดนเรียบเลยเว้ยแต่ตัวที่ไม่โดนมันก็จะวนกลับมาไงแชงโรเจอร์ เพราะว่ามันไม่มีเพิ่มพารามิเตอร์ไม่มีเพิ่มหาอะไรเลยดังนั้นเนี่ยมันเลยกลับมาครับเนี่ยแหละก็เป็นประมาณนี้ในคลิปนี้ที่ต้องการจะบอก นั่นเองนะครับผมว่าช่วงนี้พยายามเนาะเอาตัว sup ไปวิ่งซะ อย่าพึ่งปักหลักกับตัว main มากนักสักเท่าไหร่เพราะขนาดไคโดโลผมยังบอกเลยว่าอาจจะรอดหรือไม่รอดถูกไหมแต่ถ้ามันเล่นไม่ได้อย่างน้อยก็เป็น sup ได้อยู่ดียังไงมันก็คุ้มในระหว่างนี้นั่นเองนะครับส่วนที่เหลือก็เตรียมตัวสักวันที่26เนาะเดี๋ยวเกมมันน่าจะเข้ามาแล้วก็เป็นไม่ได้เนี่ยพยายามดอง เศษตรงนี้กันไว้ด้วยนะครับหลังเปิดยัดเวล80เอาให้เล่นได้ไปเลยโดยเบื้องต้นไม่ร้อยก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในวันที่26นี้ใกล้มาแล้วเด้อ